หามือว่าซะไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน คุณ สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้หนูก็สิพาทุกคนมากิน กุ้งแดงสเปนดองน้ำปลากวนจ้าทุกคน หรือว่ากุ้งแดงยักษ์ดองน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หนูก็กินกับไอ้ ตำซั่วขนมจีนซาดิส แซ่บๆนัวๆคือเก่าจ้าทุกคน เบิ่งไปจ้าทุกคนไปแซ่บๆนำกัน หนูบ่ได้ให้คลิปดนก็ขออภัยเด้อค่ะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าทุกคนเด้อ เพราะนุชเตรียมของสิกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยยุ่งๆหน่อยจักหน่อยอุ้ยเบิ่งหัวมันๆหัวมันๆจ้าทุกคน ข้าวนำดอง กินตรงนี้ระวังกระเพาะอาหารมันเด้อจ้าเด้อ ซึมซับข้าวน้ำดอง อร่อยมากสิบอกว่าอร่อยมากจ้ะทุกคน บ่ต้องใส่ซอสเลยจ้ะ ปกติน้ำกุ้งคือ หวานอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะไอ้น้ำกุ้ง <laughs> น้ำกุ้งว่าจ้ะปกติเนื้อกุ้งก็คือหวานอยู่แล้วจ้ะ ใส่น้ำดอง เข้าไปอีกเนาะค่ะเนาะโอ้ยซึมเข้าน้ำดองแบบหวานกว่าเก่าอีกจ้ะ เบิ่งจ้ะทุกคน เนื้อหวานนุ่ม นุ่มแบบกรึบๆนุ่นก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดจ้ะ ขนมจีน หอมดอง ส้มตำแบบแซ่บนัว อร่อย มันจะหัวมัน ตรงนี้มันจะมีเนื้ออยู่นิดนึงนะจ๊ะเนาะเสียดาย สียาก อยากกินแบบพันใส่ขนมจีนนะแม่จ๊ะ หามือหานิ้วเลยมื้อนี้ หามือไว้ซะไปจ้ะทุกคนแซ่บๆกัน ครับ อร่อยมาก ครับ เส้นขนมจีนยาวแห้งมาเนี่ย ห่อ เอากระปากบัน คุยแล้วจ้ะ ราดน้ำตำลองเบิ่ง อย่ามันกระเด็นเข้าตา กินอยู่ท้องกันยังฮ้อง ขออภัยด้วยค่ะ คันได้ยินก็ได้ คุยแล้วบัดนี้ เห็นบ่จ้ะ พันเลย ไปจ้ะทุกคน หวานมาก มัน กระเพาะอาหารมัน ราดน้ำตำ แซ่บ ครับ มันนี่คือแบบว่าแซ่บนัว ครบรสจ้ะ มี FC หลายคนขอมาอยากให้นุชกินของใหม่ๆ หลังจากคลิปนี้ ถึงไทย มีของแซ่บๆให้เบิ่งหลายแน่นอนจ้ะทุกคน <laughs> อุ๊บ sorry บักฮุงคือกรอบแห้ง กุ้งแดง เกือบกระเด็นเข้าตา บ่มือใดกับมือหนึ่งแหละหนูคิดว่า เข้าแน่นอนแหละ ไปเถอะทุกคน ขออภัยค่ะทุกคน แซ่บแห้งมื้อนี้ ก็เลย พักกินน้ำดุในจักหน่อย มันเยิ้มๆ มัน คนใดที่กินแรกๆเนาะจ้ะเนาะ นุชแนะนำให้ ดองน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ ดองน้ำปลากวน ตัวเนื้อกับตัวมันนี่สิเข้าน้ำดองมากเลยจ้ะ แซ่บ บ่คาวนำ โอ้ย ถ้าย้านกินถุงอาหารมันเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องเอาออกอะ อันนี้นุชเอาขี้ออกแล้วเด้อ คิดว่านะ ราดเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะทุกคน เนื้อมัน เบิดเลยจ้ะทุกคนมื้อนี้ แซ่บแฮงจ้ะทุกคน นุชบ่รู้ว่านุชพูดคำว่าแซ่บในคลิปจักคำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ คันว่านุชเว้ามากหรือว่ากินมูมมามจั่งใดก็อย่าว่าอย่าถือสากันเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ไปแล้วจ้าทุกคน จั่งใดนุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย